เพลงสวัสดี สวัสดีแบบไทยแล้วก็ไปแบบสากล สวัสดีทุกทุกคน สวัสดีทุกทุกคนทั้งแบบสากลแล้วก็แบบไทย สวัสดีแบบไทยแล้วก็ไปแบบสากล สวัสดีทุกทุกคน สวัสดีทุกทุกคนทั้งแบบสากลแล้วก็แบบไทย เพลงนิ้วก้อย นิ้วก้อยอยู่ไหน นิ้วก้อยอยู่ไหน อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าเธอสบายดีหรือเปล่า เธอสบายดีหรือเปล่า ไปก่อนละสวัสดี เพลงแมงมุม แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว เพลงจับปูดำขยำปูนา จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยละเลยนอนเป ชะโอละเฮนอนเปหลับไป จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยละเลยนอนเป ชะโอละเฮนอนเปหลับไป เพลงเต่า เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มันทำหัวผลุบผลุบโผล่โผล่มันทำหัวผลุบผลุบโผล่โผล่ เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มันทำหัวผลุบผลุบโผล่โผล่มันทำหัวผลุบผลุบโผล่โผล่ เพลง เป็ด กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ่องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ่องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา เพลง ช้าง ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันก็โตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันก็โตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว เพลง เดินวิ่ง เดินเดินวิ่งวิ่งเดินเดิน อย่ามัวเพลินเดินวิ่งให้ดี บังเอิญเดินวิ่งไม่ดี เราจะมีอันตราย เดินเดินวิ่งวิ่งเดินเดิน อย่ามัวเพลินเดินวิ่งให้ดี บังเอิญเดินวิ่งไม่ดี เราจะมีอันตราย เพลง แตงโม แตงโมผลใหญ่ๆ เกิดขึ้นได้จากเม็ดแตงเล็กๆ จำไว้นะพวกเด็กๆ จำไว้นะพวกเด็กๆ เม็ดแตงเล็กๆกลายเป็นแตงผลใหญ่ แตงโมผลใหญ่ๆ เกิดขึ้นได้จากเม็ดแตงเล็กๆ จำไว้นะพวกเด็กๆ จำไว้นะพวกเด็กๆ เม็ดแตงเล็กๆ กลายเป็นแตงผลใหญ่ เพลง มะละกอ โอมะละกอ โอมะละกอ สุกแล้วเนาะมะละกอกินดี ดิบก็กินได้ สุกก็กินดี มะละกอนี่ของใคร โอมะละกอ โอมะละกอ สุกแล้วเนาะมะละกอกินดี ดิบก็กินได้ สุกก็กินดี มะละกอนี่ของเรา เพลง เงาะ เงาะหรือแงะ มันแปลกจริงแฮะนั่นแงะหรือเงาะ กลมๆและมีขนด้วย กลมๆและมีขนด้วย โอ้แม่คนสวยนั่นแงะหรือเงาะ เงาะหรือแงะ มันแปลกจริงแฮะนั่นแงะหรือเงาะ กลมๆและมีขนด้วย กลมๆและมีขนด้วย โอ้แม่คนสวยนั่นแงะหรือเงาะ เพลง กบ 1 2 3 4 1 2 3 4 มาดูสิ มาดูสิตัวฉันนี้เป็นลูกกบตัวฉันนี้เป็นลูกกบ อบอบอบ อบอบอบ1 2 3 4 1 2 3 4มาดูสิ มาดูสิตัวฉันนี้เป็นลูกกบตัวฉันนี้เป็นลูกกบ อบอบอบ อบอบอบ เพลงแม่ไก่ออกไข่ แม่ไก่ออกไข่วันละฟองไข่วันละฟองไข่วันละฟองแม่ไก่ของฉันไข่ทุกวันหนึ่งวันได้ไข่หนึ่งฟองแม่ไก่ออกไข่วันละฟองไข่วันละฟองไข่วันละฟองแม่ไก่ของฉันไข่ทุกวันสองวันได้ไข่สองฟองแม่ไก่ออกไข่วันละฟองไข่วันละฟองไข่วันละฟองแม่ไก่ของฉันไข่ทุกวัน3 วันได้ไข่สามฟอง เพลงขอไข่ร้องเพลง ไข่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 ละนอขอไข่จดจำเอาไว้ ขอไข่จะร้องเป็นเพลงไข่จะเกิดก่อนไก่ ไก่จะเกิดก่อนไข่คิดออกไหมคิดได้แล้วทายกันเอง เพลงแปรงฟัน แปรงสีแปรงฟันฟันหนูสวยสะอาดดีแปรงขึ้นแปรงลงทุกซี่สะอาดดีเมื่อหนูแปรงฟัน แปรงสีแปรงฟันฟันหนูสวยสะอาดดีแปรงขึ้นแปรงลงทุกซี่สะอาดดีเมื่อหนูแปรงฟัน เพลงแจวเรือพายเรือ แจวแจวแจวแล้วก็พายพายพายแจวแจวแจวแล้วก็พายพายพายแสนสนุกสุขสบายลงเรือพายเรือแจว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 แล้วก็พายพายพายแจวแจวแจวแล้วก็พายพายพายแสนสนุกสุขสบายลงเรือพายเรือแจว เพลงนกกระจิบ นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ1 2 3 4 5อีกฝูงบินล่องลอยมา6 7 8 9 10ตัว นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ1 2 3 4 5อีกฝูงบินล่องลอยมา6 7 8 9 10ตัว เพลงสบายตัว อาบน้ำแล้วสบายตัว สบายหัวหนูมันสระผม ตัดเล็บที่มันแหลมคม ปากหอมน่าชมเพราะหนูแปรงฟัน อาบน้ำแล้วสบายตัว สบายหัวหนูมันสระผม ตัดเล็บที่มันแหลมคม ปากหอมน่าชมเพราะหนูแปรงฟัน เพลงเช้าวันหนึ่ง เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้น7 นาฬิกา คุณพ่อกระโดดออกมากระโดดออกมาบอกว่ารักแม่ แม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักพ่อคนเดียว คนอื่นจะไม่แลเลี้ยวจะไม่แลเลี้ยวให้เสียเวลา เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้น7 นาฬิกา คุณพ่อกระโดดออกมากระโดดออกมาบอกว่ารักแม่ แม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักพ่อคนเดียว คนอื่นจะไม่แลเลี้ยวจะไม่แลเลี้ยวให้เสียเวลา เพลงตบมือตบตัก ตบมือแปะแปะแปะ ตบตักปังปังปัง ลุกขึ้นยืนแล้วนั่ง ตบตักปังปัง ตบมือแปะแปะแปะ ตบมือแปะแปะแปะ ตบตักปังปังปัง ลุกขึ้นยืนแล้วนั่ง ตบตักปังปัง ตบมือแปะแปะแปะ เพลงฮิปโป ฮิปฮิปโป ฮิปฮิปโป โอ้โห ตัวมันใหญ่ โอ้โห ตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอ้าย มันเดินอุ้ยอ้ายลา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  ฮิปฮิปโป ฮิปฮิปโป โอ้โห ตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอ้าย มันเดินอุ้ยอ้ายลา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  เพลง ระบำชาวเกาะ ระบำระบำชาวเกาะ ไพเราะเสนาะจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหล กระทบหาดทรายดังคืนคืน กระทบหาดทรายดังคืนคืน รำระบำชาวเกาะ ไพเราะเสนาะจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหล กระทบหาดทรายดังคืนคืน กระทบหาดทรายดังคืนคืน เพลง โชว์มือขึ้นแล้วหมุน กำมือขึ้นและหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไปมา ชูมือขึ้นโบกไปมา กางแขนขึ้นและลง พับแขนมือแตะไหล่ กางแขนขึ้นและลง พับแขนมือแตะไหล่ กางแขนขึ้นและลง ชูมือตรงหมุนไปรอบตัว เพลงมดแดง มดแดงก่อแข้งก่อขาก่อเสื้อก่อผ้าตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง มดแดงก่อแข้งก่อขาก่อเสื้อก่อผ้าตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง เพลงตบมือตบตักตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ เพลง0250 0250 0250 ทุบไหล่ซ้ายทุบไหล่ขวาแล้วหันมาหัวเราะกันแล้วหันมาหัวเราะกัน ฮ่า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  เพลง A B C A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z เพลงสวัสดี สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดี สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดี เพลงกินผักสิ1 2 3 4 1 2 3 4กินผักสิกินผักสิมีประโยชน์และแข็งแรงมีประโยชน์และแข็งแรงอร่อยดี อร่อยดี1 2 3 4 1 2 3 4กินผักสิกินผักสิมีประโยชน์และแข็งแรงมีประโยชน์และแข็งแรง อร่อยดี อร่อยดี เพลงยิ้มแสนงามโอยิ้มแสนงามแสนงามแสนงามเมืองสยามแจ่มใสแจ่มใสแจ่มใสมองดูคนไทยคนไทยคนไทยแล้วสุขใจจริงๆสุขใจจริงๆโอยิ้มแสนงามแสนงามแสนงามเมืองสยามแจ่มใสแจ่มใสแจ่มใสมองดูคนไทยคนไทยคนไทยแล้วสุขใจจริงๆสุขใจจริงๆ เพลงรถตุ๊กตุ๊ก รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานชักกระตุกชักกระตุกชักกระตุก รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพาน ชักกระตุกชักกระตุกชักกระตุก เพลงสวัสดี สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพันฉันได้พบเธอโอลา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 โอลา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 สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพันฉันได้พบเธอโอลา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 โอลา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  เพลงความเกรงใจ ความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดี ตรองดูสิทุกคนก็มีหัวใจ เกิดเป็นคนถ้าหากไม่เกรงใจใคร คนนั้นไร้คุณธรรมประจำตน เย้ก็จบไปแล้วนะคะกับ เพลง30เพลงนะคะ ค่ะ จากกิจกรรม เพลง30เพลงนะคะที่ได้ร้อง ทยอยร้องนะคะก็ทำให้ได้เรียนรู้ในเรื่องของ เพลงมากขึ้นนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้คำศัพท์แล้วก็ภาษาที่จะนำสิ่งเหล่านี้นะคะไปพัฒนาให้กับเด็กๆนะคะดิฉันนางสาวศิริการนิกรมาพรขอจบการ ร้องเพลง30เพลงไว้เท่านี้สวัสดีค่ะ